ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 18 กรกฎาคม 2564 นะคะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ สวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกท่านนะคะมื้อนี้แอดมินหนูน้อยมาสายเด้อจ้าเด้อเร่งงานอยู่เนาะจ้ามื้อเช้านี่แอดมินหนูน้อยเร่งงานอยู่เนาะจ้าเนาะเร่งงานส่งให้เฒ่าแก่เพิ่น มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าเนาะจ้าเนาะ เลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันเนาะจ้าเนาะ รอบพิเศษปกติแล้วก็ VIP เด้อจ้าเด้อ ผลของมื้อวานเนาะจ้าเลขฮานอยผลของมื้อวานเข้า2รอบเนาะจ้าเนาะเข้า2รอบ มื้อนี้ก็ คิดว่าน่าจะเดินต่อ ยาวๆไปเลยเนาะจ้าเนาะ ผลมื้อวานนี้เข้ารอบ ปกติกับ VIP เด้อจ้าเด้อกะ ดีใจกับทุกท่านเด้อจ้าเด้อที่ถือรางวัลนะจ๊ะเนาะก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ ผลฮานอยเมื่อวานนะคะ หลังจากที่เขาหลุดไปแล้วนะจ๊ะเนาะหลุดไปมือนึง กะได้กลับเข้ามาอีกนะจ๊ะเนาะคิดว่าจะเข้ายาวๆเลยเนาะจ๊ะ รอบปกติเข้า46เนาะจ๊ะเนาะ46ชุดเด่น เจาะบ่เข้าเนาะจ๊ะเนาะ46ตัวตรงเนาะจ้ะแล้วก็รอบ VIP เข้า26ชุดเน้นเนาะจ้ะ62ตัวกลับเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเขาที่ชุดกันชุดเน้นเนาะจ้ะเนาะ ดีใจกับทุกท่านเด้อจ้ะเด้อที่ถูกรางวัลเนาะจ้ะ เลขเด่นบ่มาเนาะจ้ะเนาะ มาเลขรอง สำหรับมื้อนี้กะมาต่อกันเลยเนาะจ้ะ เลขเด่นในตารางวันนี้นะคะ017834นะคะ เด่น0และ รอง1นะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ระวังเบิ่นเด้อจ้าเด้อ มื้อสองมื้อนั้นมีคุณแม่ เพิ่นถามแอดมินหนูน้อยมาเนาะจ้ะเนาะแอดมินหนูน้อยลืมเนาะจ้ะเนาะลืมตอบว่าแอดมินหนูน้อยอยู่จังหวัดอุดรอยู่เขตใดแถวใดเนาะจ้ะเนาะ แอดมินหนูน้อย อยู่จังหวัดอุดร อำเภอไชยวานเนาะจ้ะเนาะ หนูน้อยเป็นคนอำเภอไชยวานเด้อจ้ะเด้อ อยู่ไกลอยู่เนาะจ้ะเนาะ บ่ได้อยู่ในเมืองอยู่อำเภอไชยวานบ้านก็อยู่ป่าอยู่โคกอยู่เขาเนาะจ้ะเนาะอยู่พู้นแบบอยู่กันดารเนาะจ้ะเนาะหมู่บ้านของหนูน้อยอยู่ในหลืบในป่าพุ่นเด้อจ้ะเด้อ อยู่เทิงภูเทิงเขาเนาะจ้ะเนาะ อยู่ห่าง จากตัวเมืองออกไป100 กิโลเนาะจ้ะกันดารอยู่เนาะจ้ะเนาะ กันดาร แต่ว่าตอนนี้ก็มีทางยางไปฮอดหมู่บ้านแล้วเนาะจ้ะเนาะเพิ่งจะมีมาบ่นานนี้ แต่ก่อนก็เป็นทางขี้ดิน ขี้ดินทรายขี้ดินแดง กลับบ้านยามใดหัวแดงไปหมดเนาะจ้ะ แต่ว่าก็อยู่ไกลเนาะจ้ะเนาะเป็นคนบ้านป่าบ้านโคกอยู่เทิงเขาเทิงภูเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเห็ดหลายหลายเด้อจ้ะเด้ออยู่แถวบ้านแอดมิน เห็ดละโงกยามหน้าเห็ดหน้าหยังเนี่ยหน้าผักหวาน หลายเนาะจ้ะเนาะเห็ด เกิดหลาย ต่อไปจับวินชุดเด่นเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่จับเป็นแล้วจับเองก็ได้เด้อจ้ะเด้อแต่ว่าถ้าท่านใดที่จับบ่เป็นเนาะจ้ะเนาะก็มาเบิ่งแอดมินจับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะจ้ะเนาะแอดมินหนูน้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันนำแน่เด้อจ้ะเด้อ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำเนาะจ้ะจังสิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วมาใหม่เนาะจ้ะเนาะถ้ามักถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์เนาะจ้ะเนาะถ้าสำหรับท่านใดที่บ่มักก็ผ่านเด้อจ้ะเด้อ ก่อนสิไปเบิ่ง แอดมินหนูน้อยจับชุดเด่นเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งสบู่เนาะจ้ะเนาะ สนับสนุนโดยสบู่เนาะจ้ะเนาะสนับสนุนหลักทางช่องเนาะจ้ะเนาะสนับสนุน แอดมินเนาะจ้ะเนาะ ท่านใดสนใจจะสั่งสบู่นะคะโทรมาที่เบอร์ 0926325513 นะคะ ทักไลน์ ID กับ NOO1599 เนาะจ้ะคุณพ่อคุณแม่ทักไลน์บ่เป็นกะโทรมาเด้อจ้ะเด้อสำหรับ สบู่ ที่มีพร้อมส่งเนาะจ้ะเนาะแต่ว่ามื้อนี้วันอาทิตย์แอดมินหนูน้อยบ่ส่งของเด้อจ้ะเด้อจะส่งอีกเทียบวันจันทร์เนาะจ้ะเนาะ จะมีสูตรระเบิดขี้ไคลเนาะจ้ะเนาะ ที่พร้อมส่ง ระเบิดขี้ไคลแล้วก็แครอท มะขามเนาะจ้ะ น้ำนมเขาเร่งขาวนั่นของเขาอีกเทื่อวันอังคารเด้อจ้าเด้อวันอังคาร กะโทรมาสั่งจองไว้ได้เนาะจ้าเนาะ แพ็คละ170 บาทเด้อจ้า แพ็คหนึ่งจะมี10ก้อนเนาะจ้าเนาะ10ก้อนแบบนี้คละสีได้เนาะจ้าเนาะคละได้สีละ5ก้อนแบบนี้เด้อจ้าเด้อแพ็คหนึ่ง10ก้อนแบบนี้ แต่ว่าท่านใดที่ให้แอดมินหนูน้อยเก็บเงินปลายทาง180 บาทเด้อจ้าเด้อแพ็คหนึ่ง แต่ว่าท่านใดที่โอน ก็170 บาทเนาะจ้าเนาะ ท่านใดสะดวกโอนก็โอนได้เนาะจ้าเนาะ แล้วก็มีครีมเนาะจ้าเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจ ครีมฝ้าขาวเนาะจ้าเนาะเป็นครีมทาฝ้าเด้อจ้าเด้อตอนนี้ของมาแล้วเนาะจ้าเนาะของมาแล้ว ครีมทาฝ้าเนาะจ้าเนาะ ลดอาการสิวฝ้ากระจุดด่างดำเนาะจ้าเนาะ เป็นครีมบำรุงผิวหน้าตอนกลางคืนเด้อจ้าเด้อก่อนนอนเนาะจ้า ชุดหนึ่งจะมี2ตลับเด้อจ้าเด้อชุดหนึ่งจะมี2ตลับชุดเนี่ยในถุงเนี่ย150 บาทส่งฟรีเนาะจ้าเนาะ150 บาทส่งฟรี ก็ใส่ได้ น่าจะเดือนหนึ่งเนาะจ้าเนาะเพราะว่าแอดมินใส่ไป2อาทิตย์แล้วก็ยังบ่ทันได้ใกล้สิเบิดอยู่ ครีมทาฝ้าเนาะจ้าเนาะครีมทาฝ้า ท่านใดสนใจก็ทัก LINE ID มาเนาะจ้าเนาะหรือว่าจะโทรมา ก็ได้เนาะจ้ะโทรมาที่เบอร์ 0926325513 นะคะ ID Line NOO1599 เด้อจ้าเด้อ มาต่อฮานอยเด้อจ้าเด้อ จับวินชุดเด่นนะคะ โอ้ย แอดมินหนูน้อยเขียนผิดแล้ว0101ว่าสั่น เฮ็ดจังไดล่ะ07บ่เอาเด้อจ้าตัวนี้01 07เอา08อยู่นี่เนาะ อันเขียนต่อไปทางนั้น มันสิไป ติดกันกับ ชุดกันเขา 08เอาจังสิ แจ้งยังดอกเขียนผิดเขียนถูกอยู่เนาะจ้ะเนาะ01 07 08 03 04 17 18 13 14เนาะจ้ะเนาะ ชุดเด่นนะคะ 08 01 07 03 04 17 18 13 14นะคะ ต่อไปชุดกันเนาะจ้ะ78 74เขียนผิดอีกแล้ว78 73 74โอ้ยมันนี่เป็นอีหยังเนาะ อันนี้เลข3ด้วยจ้ะเด้อ78 73 74ค่ะออก ระวังเบิ่นเด้อจ้าเด้อมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะระวังเบิ่นนำ มื้อนี้แอดมินเขียนผิดเขียนถูกอยู่เนาะจ้ะเนาะ หน้ากระดาษ สกปรกแล้ว ต่อไป ตัวเจาะเนาะจ้ะเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ท่านใดที่นำตัวเลขไปใช้นะคะโปรดใช้อย่างมีสตินะคะเล่นแค่5 บาท 10 บาทเด้อจ้ะเด้อพ่อสนุกสนานเนาะจ้ะเนาะ ตัวเจาะเนาะจ้ะเนาะ ตัวเจาะของเราตัวนี้เด้อจ้ะเด้อ ท่านใดที่จะวิ่งมื้อนี้ ท่านใดที่จะวิ่ง วิ่ง 3เด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เนาะจ้าเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ